Hi Hi เพื่อนพี่อิงนะคะสำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่เราจะต้องรู้ความหมายของ choice นิดนึงค่ะ ว่าแต่ละคำเนี่ยใช้งานยังไงและแปลว่าอะไรนะคะ เริ่มดูคำแรกกันคำแรกนะคะแปลว่า except คำนี้เป็น preposition นะคะ แปลว่ายกเว้น มักจะตามด้วยนามนะคะ หรือว่าวลีค่ะสำหรับคำว่า before นะคะ เป็น conjunction จะใช้เชื่อมเหตุการณ์นะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดก่อนนะคะ as คำนี้เป็น conjunction เหมือนกันค่ะ เป็นการเชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกัน คล้ายๆกับคำว่า because ส่วน on to แปลว่าคำว่า on to นะคะเป็น preposition แปลว่าไปยัง ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวไปด้านหน้านะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคำถามกันนะคะ a speech นะคะ แปลว่าการกล่าวต่างๆ หรือว่าการกล่าวโอวาทนะคะ What tonight's benefit dinner ก็คือจะเป็นงานดินเนอร์คืนนี้ ทีนี้เราเห็นไหมคะว่าในส่วนของคำถามเนี่ยมีคำว่า tonight ที่บ่งบอกถึงด้านเวลา เพราะฉะนั้นใน choice คำที่เชื่อม และเป็นการบ่งบอกทางด้านเวลาก็คือคำว่า before นั่นเองค่ะ มานี้เราลองมาช่วยกันแปลดูนะคะ A director นะคะของคลินิกแห่งนี้จะกล่าวโอวาทก่อนดินเนอร์คืนนี้ค่ะ Good luck.